มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับการประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2510 จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านได้เสด็จในการพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาด้วยพระองค์เอง เป็นจำนวนทั้งสิ้น 28 ครั้ง นอกจากการเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในแต่ละปีแล้วนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงมีพระเมตตา เสด็จประกอบพระราชกรณียกิจอื่น ๆ ต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกมากมาย กล่าวคือ เสด็จประกอบพิธีเปิดอาคารบริการการเกษตร เสด็จเยี่ยมชมกิจการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น และทรงปลูกต้นประดู่แดง ณ บริเวณคณะศึกษาศาสตร์ ทรงวางศิลาฤกษ์ โรงพยาบาลศูนย์แพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามว่า โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ตามพระนามของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินทรงพระสุราย ทรงเจิม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาพระพุทธรูป ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมรูปจำลอง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และทรงเปิดโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ อาคารเรียนคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระนามอาคารนี้ว่า อาคารมหิตลานุสรณ์ เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดอาคารคณะวิทยาศาสตร์ และอาคารสถาบันวิจัยและพัฒนา เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ อาคาร 89 พรรษาสมเด็จย่า โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารมหิตลานุสรณ์ คณะทันตแพทยศาสตร์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมกับทรงวางศิลาฤกษ์อาคารศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และต่อมาได้พระราชทานชื่อศูนย์ประชุมว่า ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก และได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี เปิดอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก และเนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2554 มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะกรรมการด้านการสอนสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม สำนักนวัตกรรมการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น และฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ จึงได้จัดทำโครงการทำความดีเพื่อมข.เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาขึ้น
ขอให้ เมื่อเข้าสอบ ให้มีสติที่ เข้มแข็ง เพื่อที่จะให้สอบได้ทุกคน
บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โครงการทำดีเพื่อมข.ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 ซึ่งในปีการศึกษา 2554 นี้ เป็นปีที่ 3 ที่มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ร่วมกันสร้างสังคมแห่งความสุข ในรั้วมหาวิทยาลัยและชุมชนใกล้เคียง
สำนักนวัตกรรมการเรียนการสอนโดยฝ่ายวิชาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมด้านการพัฒนานักศึกษาให้ประพฤติตนปฏิบัติเป็นคนดี ที่มุ่งสร้างคุณประโยชน์และตอบแทนคุณให้แก่สถาบันที่ได้ศึกษา และเพื่อเป็นเวทีที่ให้นักศึกษาได้แสดงออกทางด้านคุณธรรมจริยธรรม จึงได้จัดทำโครงการทำความดีเพื่อมข.ขึ้น ซึ่งในปีนี้ได้จัดเป็นปีที่ 3 และเป็นโอกาสพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวาระพระชนมายุครบรอบ 84 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ โดยจัดให้มีการสนับสนุนทุนให้นักศึกษาในการจัดทำโครงงานคุณธรรมขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการทำความดี โดยมีหลักสำคัญ 3 ประการ คือร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา ให้นักศึกษารู้สึกเป็นเจ้าของผ่านโครงงานวิจัยเชิงปฏิบัติการ ซึ่งกำหนดขึ้นจากความสนใจของกลุ่มนักศึกษา ภายใต้กรอบที่กำหนด ซึ่งรวมถึงกิจกรรมมข.รักในหลวงในปีนี้ เน้นการปฏิบัติงานด้วยความภาคเพียรประมาณ 3-4 เดือน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้านศีลธรรม และเพื่อสร้างตัวอย่างกิจกรรมที่ดี เพิ่มสิ่งแวดล้อมด้านส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ ที่ขยายวงกว้าง และเห็นเป็นรูปธรรม และเพื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยภาพรวม
โครงการทำความดีเพื่อมข.เป็นโครงการหนึ่งที่ได้เปิดโอกาสให้นักศึกษามีส่วนร่วมกับทางกระบวนการความคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และสอดแทรกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดี โดยทั้งนี้ภายใต้การดูแลของสำนักงานนวัตกรรมการเรียนการสอน ร่วมกับฝ่ายพัฒนานักศึกษาที่ได้เล็งเห็นความสำคัญทางความคิดของนักศึกษา โดยให้การดูแลนักศึกษาที่จะรวมกลุ่มกันขึ้นเพื่อจัดตั้งโครงงานที่จะทำประโยชน์ต่อนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งโครงการต่างๆ นี้ล้วนเป็นแบบอย่างที่ดีในการมีจิตอาสาของผู้จัดทำและส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้หลักธรรม การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อยากขอเชิญชวนทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นและร่วมภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง
โครงงานถึงเวลาข้าต้องเรียน เป็นโครงงานหนึ่งในโครงการทำความดีเพื่อมข.รุ่นที่ 2 เป็นโครงงานที่ปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษามีความตรงต่อเวลาในการเข้าเรียน โดยจะใช้วิธีเชิญชวนให้นักศึกษาแต่ละชั้นปีภายในคณะ ได้พูดคุยหารือเกี่ยวกับปัญหาที่ทำให้นักศึกษาเข้าเรียนสาย และได้มีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยจัดให้มีการจัดการแข่งขันการเข้าเรียนตรงเวลาของนักศึกษาทุกๆชั้นปีภายในคณะ ซึ่งการจัดโครงการนี้เป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาทุกชั้นปีมีความกระตือรือร้นในการเข้าเรียนให้ตรงเวลามากขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาภายในคณะได้แสดงความคิดเห็นและมีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และยังเป็นการสร้างกัลยาณมิตรที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ดิฉันขอขอบคุณที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิในโครงการทำความดีเพื่อมข.ที่ได้ให้การสนับสนุนและเปิดโอกาสให้โครงงานของพวกเราได้มีโอกาสดำเนินการและเผยแพร่ต่อไปค่ะ และขอเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เข้าร่วมโครงการทำความดีเพื่อมข.ในรุ่นที่ 3 นี้กันเยอะๆนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับที่สำนักนวัตกรรมการเรียนการสอนและฝ่ายพัฒนานักศึกษาได้ร่วมกันจัดโครงการทำความดีเพื่อมข.เพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสแสดงออกถึงความพร้อมในการเป็นบัณฑิตที่ดีในอนาคตนะครับ ซึ่งมีทั้งความรู้ความสามารถทางวิชาการ และก็คุณธรรมเป็นที่พึ่งพาของสังคมได้ต่อไป และในปีนี้เป็นปีมหามงคลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา โครงการนี้จึงถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมที่เป็นการเทิดพระเกียรติและถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีนี้เราได้ KKU Idol มาร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเราคือคุณสุภรุตเตชะตานนท์หรือรุตเดอะสตาร์นะครับ ซึ่งจะมาร่วมในกิจกรรมในวันเปิดงานนะครับ มาเล่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมหาลัยให้กับน้องๆที่อยู่ในมหาลัยในปัจจุบันได้รับฟังนะครับ ว่าจะสามารถศึกษาเรียนรู้ใช้ชีวิตและก็ทำกิจกรรมไปพร้อมกันได้อย่างไร นอกจากนี้นะครับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็จะได้คะแนน LP หรือว่าคะแนนกิจกรรมสะสมด้วยนะครับ ก็อยากให้นักศึกษาเข้ามาร่วมโครงการกันเยอะนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แต่ตนเองแล้วก็สังคมครับ
ขวัญเมืองขอนแก่น ไม่มีใดแม้นเหมือนมอดินแดง รื่นรมงามสมเป็นแหล่ง ชาวมอดินแดงพร้อมเพรียงแรงภูมิใจ เปรียบแล้วก็ปานวิมานลานชื่นราตรีที่ว่า สรรมาได้เมื่อคำนึงซึ้งในหาไทย ไฟ ฝัน